ก็เบาหวานที่เป็นเนี่ยก็ถึงขั้น ขึ้นตา ข้างขวา ก็มองไม่เห็น ก็ขับรถไม่ได้ ทุกอย่างก็จบ เกาเดินไม่ได้ ขับรถไม่ได้ก็อยู่บ้าน อยู่นิ่งๆอาการโรคตามก็เป็นมากขึ้น แย่ ถึงขั้น เหมือนกับว่าเราต้องเตรียมตัวละ อ่ะ ก็พอดีมี น้องชายมา แนะนำเรื่อง เปลี่ยนแนวการรักษาจากเคมีบำบัดเป็นธรรมชาติบำบัด ก็สนใจ น้องชายก็นำเสนอผลิตภัณฑ์สมุนไพรของคุณหมอเส็ง ผมก็ไปดูที่โรงงานไปดูที่บริษัทแล้ว ก็น่าเชื่อถือ ก็ลองซื้อมาทานดู ชุดแรก ก็ ดีขึ้นนิดหน่อยคือรู้สึกว่ามีกำลังขึ้นในตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่ปวดหัวตื่นขึ้นมาไม่เมื่อยตัว ตื่นขึ้นมา อาการปวดเข่า ดีขึ้น โดยยังยังไม่ได้ทาน ยาเรื่อยเรื่อยๆมานะทานเป็น ชุดแรก พอชุดที่สองชุดที่สามนี่สลับกันกล่องเหลืองขมิ้นชันปวดเมื่อยกล่องเหลืองขมิ้นชัน กระชายดำ สับเปลี่ยนกัน จนกระทั่งเดือนที่สี่ก็ไปตรวจ ตอนนั้นก็ ไปตรวจตาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมอก็ยืนยันว่า ตาไม่มีน้ำตาลละ ไม่ต้องยิงเลเซอร์ละ แต่ก่อนไปนะคือเราเรากินยาหมอเส็งเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มมองเห็นเรื่อยๆขึ้นมาเรามองเห็นขึ้นมาแต่เราไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวพันกันตรงนี้เพราะเราเตรียม ยิงเลเซอร์ให้ตาแล้วใช่ไหมเมื่อน้ำตาไม่มีก็ดีใจ ก็กินต่ออีกกินมาเรื่อยๆกินมาจนกระทั่งถึง สลับ กล่องใหญ่บ้างกล่องเล็กบ้างสลับกันไป แล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ แต่สิ่งที่เห็นก็คือเบาหวานคุมได้อยู่ระดับร้อยต้นๆความดันปกติ หัวใจโตหาย ไม่เป็นไร เกา ไม่เป็น แล้วก็กรดไหลย้อน ถูกต้องเลย ไม่มี ผมก็เลยเพิ่มเข้าไป โดยการใช้วิธี มีชีวิตประจำวันโดยใช้นาฬิกาชีวิต เป็นตัวประกอบ ในการปรับปรุงการใช้ชีวิตส่วนตัว นะครับกินเป็นเวลาถ่ายเป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลา ทานยาเป็นเวลา ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า ปกติทุกอย่างเหมือนคนธรรมดาเลย ก็เป็นลักษณะอย่างนี้